เราว่าสมควรไหมล่ะเพลงสักอีเหลือกสีนี่ มันเป็นพนีนบีว่าอัซีมูตฮายากุมทานต่างไล่จงตะซีมให้เกียรติกับกุรบันฟาอินนาฮาอัลซิรอตีมาโตยากุม ไปวันอาคิเราะห์เราข้ามสะพานซิรอต ไปวันอาคิเราะห์เราเดินทางไปท่องปะดังมาชาติเนี่ยเนี่ยเราได้แค่ยานพาหนะของเรานี่แหละ แม้แต่บนดุนยานี้นี่ถ้าได้ผ้ารถรู้รู้มาเยอะกันเติบเติบซี่เวลเวลอู้สาวว่ามันบายใจ เนาะแต่ถ้าผ้าโลกลอกเกล็กกลองเกลงกลองเคลงอยู่มั้งเนาะ สาวว่าบัดซี่เผื่อนเราว่านั่นเนาะ เช่นนั้นเหมือนกันไปวันอาคิเราะห์ตัวนูเนี่ยเนี่ยพอเหตุนั้นและเลย เขาจะเน้นเรื่องสีเป็นเรื่องนึงกันที่ที่ ชาวบ้านเราจะนิยมเลยคะเน้น
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
โนเลยก็ข้อสักประเด็นหนึ่งเลยนะสักสักสักประเด็นคนเลยก็คือ เรื่องเรื่องสี อ่าหนึ่งสัตว์ที่เราเลือกมาทำกุรบันนี่สีอะไรที่อับดุลเลือกว่าเพื่อน นี่บ้านเรานี้ไม่รู้นิยมไหมเรื่องสีนะ นะเตทาซุน ตานูนั้นโอ้ยนิยมเร่งเลี้ยงว่าทาสีที่อับดุลเลยเพลงเลือไปเสียหกพันนี่เขายอมเอาเทวา เอาที่เพลงเลย ทำจริงซี่นี่ไม่เข้าทาไม่อับดอนแต่ว่าซี่นูมันอับดอนนะ เพ่งเลือไปห้าพันเออห้าพันก็ไม่พลือนะเฉลี่ยหุ่นหุ่นกัน เพื่อต้องการฟาร์มอับดอนฟาร์มเทวาอะไร อ่าผลบุญให้เต็มที่ให้มันประเสริฐที่สุดนะในในในการทำกุรบัน เราว่าสมควรไหมล่ะเพลงสักอีเหลือกซี่นี่ มันเป็นพนีนบีว่าอัซีมูตฮายากุมทานต่างไล่จงตะซีมให้เกียรติกับกุรบันฟาอินนาฮาอัลซิรอตีมาโตยากุม ไปวันอาคิเราะห์เราข้ามสะพานซิรอต ไปวันอาคิเราะห์เราเดินทางไปท่องปะดังมาชาติเนี่ยเนี่ยเราได้แค่ยานพาหนะของเรานี่แหละ แม้แต่บนดุนยานี้นี่ถ้าได้ผ้ารถรู้รู้มาเยอะกันเติบเติบซี่เวลเวลอู้สาวว่ามันบายใจ เนาะแต่ถ้าผ้าโลกลอกเกล็กกลองเกลงกลองเคลงอยู่มั้งเนาะ สาวว่าบัดซี่เผื่อนเราว่านั่นเนาะ เช่นนั้นเหมือนกันไปวันอาคิเราะห์ตัวนูเนี่ยเนี่ยพอเหตุนั้นและเลย เขาจะเน้นเรื่องสีเป็นเรื่องนึงกันที่ที่ ชาวบ้านเราจะนิยมเลยคะเน้น อ่าเดี๋ยวเราถามว่าอีเดี๋ยวสีได้ได้ก็ไม่พลือแล้วมันเละก็ตะวันนะ นะมันก็เปรียบเหมือนรถนั่นเลยอ่าเราว่าให้เราห้วยไปได้ก็ได้แต่ว่านั่นแหละพอไปจอดเขตของเพื่อนอีซะนะจานฝ่ายจอดเกยสักอี <laughs> วันนั้นเลย ไปอาคิเราะห์ก็เช่นเดียวกัน เพราะนั้นสีของสัตว์ที่อับดอนที่สุดในการนำมาทำกุรบันนี้หนึ่งมันต้องเป็นอันใบดออูสีขาว หัวสีขาว อ่านี่ สีขาวนี่จะอับดลเรียกว่าเพื่อน นะ โค เออ อ่าสีมันอับดลนะแต่บันโดมันกินไม่ร้อยหรอกเลยนะเนื้ออืม ได้เหมือนกันนะมันอยู่ในตระกูลของหัวนั่นแหละ เพราะจริงๆแล้วหัวนี้มันมีหัวโคมีหัวล้านมีหัวนี่มันไล่ไส้พันธุ์เหมือนกันล่ะอ่าไล่ไส้พันธุ์ ไม่แล้วหัวที่ก็วิ่งแข้งส่วนปากเนื้อตาปลานุนะอยู่มันก็ส่งหัวเมียนั่นแหละไม่มีแรงนะแต่เป็นหัวล้านก็ ปานนั้นแหละ หนึ่งสีที่อับดุลเลือกว่าเพื่อนก็คืออันใบโดนะสีขาว นะ เล่นง่ายๆว่าเราอย่าอย่าเขาสื่อๆนักเร่งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราว่าเขามันก็ผ่านลงมายังเราไปปลิ้งบนนั้นนี่ก็อีนะก็เรียกว่าสีขาวภาษาหัวเลยแหละ นะ ปะนั่นแหละมันออกแดงๆมันออกนั่นๆหน่อย คือมันติดใน นักไปทางด้านว่าเป็นสีขาวมากกว่า อ่านั่นคือหนึ่ง สองมันสีเหลือง อ่าถัดมา อีเราว่าเหลืองเพื่อเราอย่าเอาเหลืองเสือเสือเร่งเลยนะก็คือ เหลืองภาษาสีหัวนะอ่านั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวเราที่ห้าหน่อยเรื่องปลิงมันก็คีมินอะไรแบบนี้เรียกว่า คือมันค่อนข้างเป็น นะซบรอนะคือสีเหลือง อ่านั่นนั่นนั่นนักเน้นนำนักนี่ก็คือมันจะนักไปทางด้าน สีเหลือง อ่านั่นที่อับดอน รองลงมา สามมันสีน้ำตาลออกดำๆก็คือสีเทานะอัลอัฟรออู นะ พระเพศสีเทาเนี่ย นะอยู่ในลำดับที่สาม นะสีเทา เสมันนะอัลฮัมรออูสีแดง นะหัวสีแดงนี่เรียกไงว่าสีสีออกแดงๆนั่นนะอันนี้อยู่ในลำดับที่เส อ่านี่ ลำดับที่เส จริงมนุษย์เราอ่ะอุ้ยสีแดงนี่มันสวยเลยเลยนะสวยในสายตาของมนุษย์เรานี่แหละ นะแต่ทางด้านชาโรทางด้านฟุกฮะที่ก็จัดลำดับไว้นี้ นะสีแดงอยู่ในลำดับ ที่สี่ นะสีแดงอืม และลำดับที่ห้าสีลายแบบขาวปนดำอัลบัลกออู อย่างกันละหัวลายลายขาวขาวดำดำ นะไอ้นี่ อยู่ลำดับที่ห้า นะลำดับที่ห้า นะ สุดท้ายเพื่อนสุดท้ายเพื่อนก็คืออัสซาดาอูสีดำเนี่ย เพราะนั้นเราสังเกตเลยแต่ถ้ามาส่วนตาปลาออกตาสามจังหวัดได้ละก็เหลือกสีดำก็ไม่เอานะอยู่เดี๋ยวบ่เรานี่เพี้ยนตัวดำๆไม่เราเละ <laughs> บ่เขาไม่เอาเลยนะ เพราะว่าสีดำนะฟาร์มประเสริฐอับดอนเป็นลำดับสุดท้าย อ่าลำดับสุดท้าย อืม เอ้นี่ถ้าเราจำหกสีนี่นี่นะนาว่าเจ้าหัวนี่ถ้าพอได้ฟังตรงนี้นี่โอ้ของจานสีขาวนี่ราคาแพงอีก <laughs> เออกายแพงอีกนะเจ้าหัวว่าจานโรอยู่อืม จานโรอยู่ว่าสีขาวนี่อับดอนว่าเปื่อนนะรองลงมาก็คือสีเหลือง นะ ซึ่งการเรียบเรียงสีนี้บรรดาอุลามะมีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกันว่า สาเหตุอะไรตรง สีนี่มันอับดอนมันลดลั่นกันเนี่ย ส่วนหนึ่งอุลามะบอกว่าลิตตะอับบุดี ก็คือที่เลือกสีนี่ว่าสีที่ประเสริฐที่สุดคือสีขาวสีเหลืองสีเทาสีแดงสีลายขาวปนดำสีดำนี้ เพราะว่าลิตตะอับบุด อะไรลิตตะอับบุดก็คือ สามาตอมาตอเพียงทำอิบาดัตต่ออัลลอฮ์โดยไม่รู้ฮิกมัตใดๆทั้งสิ้น ไม่รู้ถึงฮิกมัต ไม่รู้ถึงสาเหตุนะไม่รู้ถึงวิทยาปัญญาที่จะต้องเลือกสีเนี่ยอุลามะกลุ่มที่หนึ่งบอกว่า ไม่ไม่มีฮิกมัตใดๆก็คือเพียงสมาตออิบาดัตต่ออัลลอฮ์ อุลามะกลุ่มที่สองบอกว่าไม้ที่ได้จัดว่าสีขาวอับดอนสีเหลืองอับดอนเพราะลิฮุสนินมังซอด เพราะมันสวยงามเวลาเรามอง นะ อุลามะกลุ่มที่สามบอกว่าลีตีบิลละมี นะสีขาวเนี่ยหัวสีขาวเนื้อมันจะดีว่า เนื้อมันจะ ดีว่าจากสีเหลืองสีดำสีต่างๆมันไปเกี่ยวพันถึง เนื้อนะของสัตว์ นะซึ่งทั้งหมดนี้นี่นะนะเรื่องความอับดอนของเรื่องสีนี้ในกีตาฟิกนะได้บอกไว้มากมาย นะว่าอัมมาฟิลอันวานฟันไบดออูอับดอลูซุมมัสซบรออูซุมมัลอัฟรออูอิลาอาคิริฮินะในบิยริมีลันคอติบเล่มที่เสนาเท สามร้อยสามสิบสี่ แล้วถ้าพันนี้ล่ะ สัตว์สองตัวเขาให้เราเลือก ไอ้ตัวหนึ่งพี่อุ่นไม่ความว่ากลบ ตัวที่สองนั้น ผม แต่ว่าผมนี่ไม่ใช่ว่าผมสูบสีบโซ่ซี่จนกระทั่งทำกุดบันไม่ได้เลยนะแต่ว่าเรียกว่าหัวผมเลย แต่อีกตัวหนึ่งหัวพี่ นะแต่ว่าสีนั่น ไอ้ตัวที่ผมนี่สีขาว นะแต่ตัวที่พี่นี่สีดำ <laughs> อยู่ปะเนี่ย เออแต่เดี๋ยวเราเราไป นะ นั่นแหละเดี๋ยวไปเถียงกันอยู่แล้วอืมไม่เขาบอกเลยว่าต้องเลือกสีนะคนนึงว่าเออไม่เสียงว่าเขาเลือกเอาที่พี่ เพราะนั้นถ้าหากว่าเรื่องสีมันไปขัดแย้งกับเรื่องความอ้วนความพี่นี่ นะ โดยหลักการที่ฟุกฮะก็บอกเอาไว้นี้ ต้องเลือกที่อ้วนหัวที่อ้วนที่พี่ไหวโกนจากเรื่องสีเลย นะนี่ แสดงว่าหัวตัวสีดำที่ว่าพี่อุ่นนั้น นะแต่สีมันมันมันลำดับถ่ายสุดแล้วนะ มีฟาร์มประเสริฐอับดอลเลอเลิศเลือว่า หัวสีขาวก็จริงสีที่อับดอลแต่ว่า มันพมว่าอ่านี่แหละ นะมันต่างกันตรงนั้น โดในสำนวนเทวาวายุกัดดามุสซิมานูอาลัลเลานี นะเรื่องฟาร์มอ้วนฟาร์มพี่นี้จะต้องตักเด่มต้องคำนึงไว้ก่อนถึงเรื่องสี เพราะฉะนั้นฟาซามีนาตนเซาดาอู สัตเทวาอ้วนพี่เตสีดำเนี่ย อับดอลูมิมไบดออะฮาซีลาเตนปาเสิร์ตเลอเลิศเลือว่าสัตเทสีขาวกะจริงเทวา ผมอ่านะเทวาผมเนาะในบิยรีมีลันกอเตียบเล่มที่เสนาที่สามร้อยสามสิบสี่ เนาะวัลลอฮุอาลัม
สนับสนุนโดยผงชาลาซิดใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีนรับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน